I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honda ทุกคนนะครับวันนี้ผมนะครับนิวสายยี่สิบสี่หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูโปรโมชั่นนะครับของรถรุ่นนี้นะครับก็คือ Rebel ห้าร้อย Bubble Supreme Edition อู้ ชื่อยาวครับเพราะว่ารถเท่มากครับชื่อยาวนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องยนต์นะครับห้าร้อยซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองสูบสี่จังหวะนะครับ เนี่ยครับ คือตัวจริงนี่สวยมากเลยครับ ผมจะบอกให้ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้ลูกค้านะครับผมดาวน์รถรุ่นนี้นะครับ ใช้เงินวันรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับค่างวดนี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด บาทครับ สี่พันสองร้อยสี่สิบแปด บาทครับผม เอาไปขับแบบหล่อๆเลยนะครับรุ่นนี้ พิเศษนะครับรุ่นนี้ มีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับจากโรงงานนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ของ เอช ทู ซี นะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็ ในส่วนแรกนะครับจะมีในส่วนของหน้ากากนะครับผม หน้ากากบริเวณด้านหน้านะครับ คือรุ่น standard เนี่ยจะไม่มีนะครับตรงนี้มาให้นะครับผมแล้วก็ครอบบริเวณ โช้คหน้านะครับ นี่ครับ โช้คหน้านะครับแล้วก็มียางกันฝุ่นนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเอามาให้ ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของกาดหม้อน้ำอันนี้ก็เป็นของ เอช ทู ซี เหมือนกันนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ ดูแข็งแรงมากเลยครับสวยมาก เนี่ยฮะตรงรุ่นด้วยนะครับ Rebel ครับผม Rebel แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็จะมี crash bar นะครับมาให้ใส่แบบหล่อๆเลยครับ บริเวณข้างหม้อน้ำ เนี่ยครับชุดนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของสปอตไลท์นี่ดูเท่มากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของพักเท้านะครับ นี่ก็พักเท้าของ เอช ทู ซี นะครับ พักเท้า เอช ทู ซี แล้วยังจะมีในส่วนของแฮนด์นะครับตัวนี้จะเป็นแฮนด์ตรงนะครับ เห็นไหมครับแฮนด์ตรง ทำให้ดูรถนี่ ดูแบบเท่ แนวแบบ bubble เลยครับผม นี่ก็ เอช ทู ซี นะครับตัวแฮนด์ แล้วยังมีนะครับนี่ครับตัวประกับนะครับ ตัว บนปั๊มน้ำมันเบรกนะครับเป็นของ เอช ทู ซี เหมือนกันครับ แล้วก็จะมีที่ ล็อกเก็บหมวกกันน็อกนะครับนี่ครับเพิ่มความปลอดภัยมีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ก็มีครับ เอช ทู ซี เหมือนกันครับผม บริเวณ อ่าน่าจะเป็น ตัว ปิดฝาน้ำมันเครื่องหรือเปล่าครับตัวนี้ นะครับ เอช ทู ซี เหมือนกันอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นเหมือนกัน แล้วก็จะมีเบาะครับอันนี้เบาะลายพิเศษครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหนังนะครับแล้วก็จะเสริมด้วย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำลายเนี่ยจะเหมือนตัวเย็บมาเลยนะครับเป็นเบาะหนังเย็บแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นลายตัว ตัวหนังนะครับ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล นี่ครับเบาะหลังผู้ซ้อนก็เหมือนกันครับ ผมบอกได้คำเดียวครับคันนี้ คือได้ราคานี้มานี่คือคุ้มค่ามากครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่สนใจมองหารถอยู่นะครับคือบล็อกเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ขุมพละกำลังนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ในเครื่องยนต์ห้าร้อยซีซีนะครับ ดูยางหน้าสิครับผม เอ้ยเกือบลืมเนี่ยครับ เราเก็บเล็กๆน้อยๆให้เรายังมีจุกลมให้ด้วยนะครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ล้อหน้าและล้อหลังนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ขอบสิบหกนะครับ อยู่ที่ขอบสิบหกยางหน้านี่หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบนะครับส่วนยางหลังนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบทับแปดสิบนะครับผมขอบสิบหก สวยครับรุ่นนี้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับผม สามารถแอดกันสอบถามกันเข้ามาได้นะครับรุ่นนี้ ผมบอกจริงว่าคุ้มค่ามากๆครับผม